สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์แชมป์ Digital Focus นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ JIB สำนักงานใหญ่พหลโยธินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโซลูชันที่เกี่ยวกับกล้องจับป้ายทะเบียนนะครับผม ซึ่งรูปแบบเก่าของที่นี่นะครับ จะใช้เป็นระบบแตะการ์ดเอา ระบบแตะการ์ดทำให้มีการจราจรติดขัดในช่วงเช้านะครับ ทางลูกค้าเลยอยากให้ Digital Focus ช่วยแก้ pain point ตรงนี้ให้หน่อย ทางเราก็เลยเสนอเป็นตัวกล้องจับป้ายทะเบียน พร้อมด้วยหน้าจอแสดงผลนะครับ เลขทะเบียน เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับผม กล้องจับป้ายทะเบียนรุ่นนี้นะครับ ที ซี จี สี่ศูนย์ห้า เอาไว้วิเคราะห์ป้ายทะเบียนสำหรับที่เราลงทะเบียนไว้นะครับผม ตัวนี้สามารถ add ทะเบียนได้ทั้งหมด 30,000 ถึง หนึ่งแสน ทะเบียน หลังจากที่กล้องตัวนี้เขาวิเคราะห์ทะเบียนแล้ว
Wow.
จะประมวลผลให้ตัวไม้กั้นเปิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการแตะบัตรหรืออะไรนะครับ เขาก็จะมาแสดงผลที่ตรงนี้ หน้าจอเพื่อเป็นการ recheck ว่าป้ายทะเบียนตรงกันไหมกับที่กล้องป้ายทะเบียนอ่าน ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแปลงถ้อยคำหรือข้อมูลบนหน้าจอได้นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวทาบบัตรของมอเตอร์ไซค์ซึ่งลูกค้าบอกว่าอยากให้มีไว้เพื่อให้ใช้กับมอเตอร์ไซค์ทาง Digital Focus ก็เลยใช้ตัว controller ของ Hikvision นะครับ เอามาควบคู่กับตัวสแกนบัตรของ JIB นะครับผม ก็ทำให้สามารถใช้ร่วมกับโปรแกรมของ Hikvision ได้เหมือนกัน ก็จะแสดงผลทะเบียนมอเตอร์ไซค์เหมือนกันที่อยู่ในบัตร ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า Digital Focus นะครับ มีให้เลือกหลายอย่างนะครับผม ตั้งแต่ตัวเป็นจอแสดงผลป้ายทะเบียน หรือจะเป็นไฟเขียวไฟแดง อันนี้ทาง Digital Focus มีให้เลือกนะครับผม
มันถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีเรื่องระบบเก็บข้อมูลอะไรพวกเนี้ยไอ้คันที่ยังไม่มีข้อมูลอยู่ทะเบียนมันไม่ขึ้นเราก็รู้อยู่
อ่า
ทะเบียนไม่ขึ้นเราก็สามารถเรียกตรวจ
อ่า
สแกนบัตรเข้าให้ได้
ใช่ แต่ว่าการค้นข้อมูลอะไรก็ง่ายขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับใช่
เวลามีปัญหาอะไรก็ตรวจสอบง่าย
ครับ
อืม ได้พี่ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับตอนนี้ Digital Focus ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ได้ครับครับ
ใช่ครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือพวกหน้างานที่มีปัญหาอะไรก็แจ้งได้เลย เพราะว่า Digital Focus รับประกันหนึ่งปีแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์อะไรมีปัญหาก็ติดต่อได้ ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจระบบบริหารจัดการเข้าออก หรือมีโซลูชันอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อมาที่ Digital Focus ได้นะครับ เพราะ Digital Focus มีทั้งทีม support และทีมติดตั้ง ช่วยออกแบบและประเมินหน้างานให้ฟรีนะครับผม ติดต่อที่ Digital Focus หรือเซลล์แชมป์ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ